Runbell Runbell มีเรื่องสำคัญที่จะมาบอกทุกคนนะคะ อย่าร้องอย่าร้อง มันเป็นสิ่งที่แบบว่า Runbell แบบว่า ตั้งใจอยากจะบอกทุกคนมานานละ อืม เอ้ยอย่าร้องอย่าร้อง สิ่งที่ Runbell จะบอกก็คือ ก็คือฉันน่ะ ฉันน่ะ ฉัน ฉัน ฉันน่ะ ฉันน่ะคือ Runbell ลาลาลันลันลาลันเบล ร้องเรียกลันลันปีศาจน้อยในโลกแห่งนี้ และฉันคือ Runbell
ลั่นลั่น
ลาลาลันลันลาลันเบล ร้องเรียกลันลันแล้ว Runbell จะรันหาเธอ
เย
เอ้ยโยรันอะไรลันลันนั่นคืออะไร
้
รันอะไรทำไมมันแปลกกว่าใคร รันอะไร เอ้นี่มันร้องอะไรอะรันบงรันบุญรันเบอร์ไอ้นั่นใคร สวัสดีครับพี่น้องและผมนะคือ Runbell ขอชวนขอเชิญขอชวนพวกคุณนั้นมาลองฟังเร็วๆ มาดู stream Runbell บอกเลยว่าจะไม่ fail ถ้าใครอยากมีปัญหาก็มาดีครับมาต่อย Runbell เอ๊ะรัน Runbell นั่นมันคือใครกันเนาะรันรันแปลกๆบางทีก็ควรจะไปหาหมอแต่ดันสนุกสุดมันอดีตไม่มีการทำหน้างอ Runbell เขาบอกเรียบร้อยพูดน้อยแต่ซนมันกับลิงจอ ลองดูเข้ามาเราจะเข้าใจในความหมาย ถ้าเศร้าเมื่อไรก็ลองลันลันกันไหม
เย้
มาลองอยู่ด้วยกัน เปิดใจกันสักหน่อย แล้วเธอจะรู้ว่ารันมันคืออะไร ฉันน่ะคือ Runbell ลาลาลันลันลาลันเบล ร้องเรียกลันลันปีศาจน้อยในโลกแห่งนี้ และฉันคือ Runbell
ลั่นลั่น
ลาลาลันลันลาลันเบล ร้องเรียกลันลันแล้ว Runbell จะรันหาเธอ
มามือแม่
<laughs> หยุดหลอนดิ Runbell เอานะ มามา